สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันนี้อาจารย์จะวางคลิปแรกนะคะ เป็นหลักสิบล่างนะคะ เรามาตามสูตรเก่าของหลักของหลักสิบหลักหน่วยล่างนะที่มันเดินอยู่นะคะ แล้วก็มีเท่าไหร่คะ เอ่อหกหกสามสิบหกชุดตรงนะคะ เข้านะ แล้วก็จะมี สำหรับเอ่องวดนี้นะคะ ล่าง อาจารย์จะส่งท้ายให้นะคะ แบบยี่สิบห้าชุดตรงนะคะ ระยะยาวนะคะ ไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์วางให้เนาะ อ่า เดี๋ยวเริ่มจากหลักสิบล่างก่อนละกัน สิบล่างอาจารย์จะวางเป็นชุดพิเศษให้ก่อนนะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม มี ก็ เป็น สองตัวเองนะคะ สองตัวมาตัวนะคะ เพราะว่าเราต้องการหลักสิบแค่ตัวเดียว เรามาหาแนวทางก่อนว่าไอ้ตัวเดียวนี้จะเป็นเลขอะไรกันแน่นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดนะคะ แต่ว่าจะเป็น อี พี แรกของล่างเลยนะคะ ล่างนะ ส่วนอาจารย์วางไปสองวันนั้นนะคะ ก็เป็นบนทั้งสิ้นเลยเนาะ คราวนี้มาเรียนล่างกันบ้าง เอ่อ ตัวหลักสิบนะคะ เราจะใช้หน่วยบนหน่วยครั้งที่หนึ่ง หน่วยครั้งที่สาม คูณด้วยสอง หน่วยครั้งที่สี่ บวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหกนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ตรงที่ออกหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง หน่วยบนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็ค ดูแนวทางตรงนี้ให้นะคะ ว่ามันใช้ตัวไหนบ้าง แล้วก็จะทำให้ออกที่หนึ่งหนึ่งนะคะ สองตัวเนาะ เดี๋ยวลองดู หน่วยบนนะคะ ก็เลขศูนย์ หน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขหนึ่ง หน่วยครั้งที่สาม เลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์ หน่วยครั้งที่สี่ เลขหกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้บวกกับสี่คงที่ เดี๋ยวแนวทางของ สี่คงที่ตรงนี้นะ มีทั้งหมดนะ สิบงวดรวดเลยนะคะ แค่สองตัวนี้ก็ถือว่าเดินดีนะ สิบงวด อาจารย์ไม่ได้เว้นบรรทัดนะ ถ้าเว้นบรรทัดมันยาวนะคะ จนสุดสมุดเลย เพราะมันเริ่มยาวแล้ว ถ้าไม่เว้นมันก็จะโอเคนะคะ อันนี้เราก็บวกกัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ นี่ก็เป็น สิบเอ็ดนะ ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด ออกหนึ่ง หนึ่งนะคะ เราต้องการหลักสิบที่เป็นเลขหนึ่ง นะ ก็มาเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สองเองวดที่สองเนาะ ตรงที่ออกหนึ่งหนึ่ง หน่วยบนเลขสามนะคะหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขแปดหน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ดสองเป็นสิบสี่ เอาเจ็ดคูณสองนะเป็นสิบสี่แล้วหน่วยครั้งที่สี่ก็หกศูนย์หนึ่งก็เอาเลขหนึ่ง บวกสี่คงที่สามก็แปดเป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกสี่เป็นห้าเป็นหกบวกสี่เป็นสิบพอดีนะศูนย์บวกหกได้หกออกหกเจ็ดนะ สูตรที่ชนกันเยอะๆนะคะที่ได้หลักสิบนะที่เป็น เอ่อ เลขอื่นนะคะที่ไม่ใช่เลข แปดนี้โอ้โหหลายสูตรเลยนะที่เดินมาดีๆนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่หลุดเลยนะคะยังเหลือแนวทางของคู่คี่นะเดี๋ยวเรามาดูว่างวดนี้จะได้เลขคู่หรือเลขคี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็สไตล์คู่คี่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวลองมาดูซิว่าอันนี้จะได้เป็นเลขอะไรและอีกสูตรหนึ่งจะได้เป็นเลขอะไรนะคะคู่คี่เหมือนกันไหมนะคะ งวดที่ออกหกเจ็ด หน่วยบนเลขสอง หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง หน่วยครั้งที่สามเลขเจ็ด สองเป็นสิบสี่หน่วยครั้งที่สี่ หน่วยครั้งที่สี่ก็ เลขสองนะคะตรงนี้สี่คงที่ สองเป็นสามเป็นเจ็ด เป็นเก้าบวกกับสี่ก็เป็นสิบสาม สามบวกหกเป็นเก้าออกเก้าหนึ่งนะคะอ่ะ งวดที่สี่ ตรงที่ออกเก้าหนึ่ง หน่วยบนเลขแปด หน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ หน่วยครั้งที่สาม เลขสอง สองสองเป็นสี่ หน่วยครั้งที่สี่เลขหนึ่ง บวกสี่คงที่แปดเป็นเก้า เป็นสิบนะเหลือสี่กับสี่เป็นแปดบวกหกเป็นสิบสี่ออกสี่หก ต่อไปนะคะ งวดที่ห้า หน่วยบนเลขสองนะคะ หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขเก้า หน่วยครั้งที่สามสี่ สี่สองเป็นแปด หน่วยครั้งที่ครั้งที่สี่ศูนย์ห้าเจ็ดก็เอาเลขเจ็ดมาแล้วสี่คงที่ สองกับแปดเป็นสิบหมดไปนะเก้ากับเจ็ดเป็นสิบหกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์บวกหกได้หกออกหกหกนะ ต่อมางวดที่เจ็ดนะคะ เอองวดที่หกก่อนเนาะงวดที่หกหกหก หน่วยบนเลขสองหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขห้าหน่วยครั้งที่สามเลขหกคูณสองเป็นสิบสองโน้หน่วยครั้งที่สี่หกหนึ่งห้าก็เอาเลขห้ามาบวกสี่คงที่ ห้ากับห้าเป็นสิบหมดไปสองกับสองเป็นสี่บวกสี่เป็นแปดแปดกับหกก็เป็นสิบสี่ออกสี่สี่ ได้เลขสี่ ต่อมางวดที่เจ็ด ที่ออกสี่สี่ หน่วยบนเลขหก หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขแปดหน่วยครั้งที่สามเลขศูนย์ ศูนย์คูณสองนะได้ศูนย์เหมือนเดิมแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่สองเจ็ดสองก็เอาเลขสองมา แปดกับสองนี่ก็เป็นสิบหกกับสี่ก็เป็นสิบหมดไปแล้วศูนย์นะคะศูนย์บวกหกได้หกออกหกสาม ต่อมางวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดนะ ตรงที่ออกหกสาม หน่วยบนเลขหนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสามหน่วยครั้งที่สามเลขเก้าสองเป็นสิบแปดหน่วยครั้งที่สี่เลขเก้าบวกสี่คงที่ หนึ่งกับเก้าเป็นสิบหมดไปสามกับแปดก็เป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะฮะออกหนึ่งสี่ ตามนี้เลย ต่อไปงวดที่เก้า ตรงที่ออกหนึ่งสี่ หน่วยบนเลขศูนย์ หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสองหน่วยครั้งที่สามเลขแปดแปดสองเป็นสิบหกแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่เลขหนึ่งบวกสี่คงที่หกกับสี่เป็นสิบหมดไปสองกับหนึ่งเป็นสามบวกหกเป็นเก้าออกเก้าหนึ่ง นี้เลยนะคะเก้าหนึ่ง นี่แหละมาดูงวดที่งวดที่แล้วนะคะนี่ สูตรนี้ เอฟ ซี คงจะจำกันได้เนาะ อันนี้เรามาดู ที่ออกเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหน่วยบนเลขเจ็ดก่อน หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขห้า หน่วยครั้งที่สามเลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์แล้วก็หน่วยครั้งที่สี่เลขสองบวกกับสี่คงที่เจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้านี่เป็นสิบสอง สองสองเป็นสี่ สี่กับสี่เป็นแปด แปดกับหกเป็นสิบสี่นะออกแปดห้ามาตัวนี้เลยนะคะตัวที่ยาวๆนี่ไม่มานะคะอันนี้มันติดติดกันไม่มาแล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วแนวทางของเป็นเลขคู่นะคะแต่มันจะชนกันที่เลขสี่นะคะ ชนกันที่เลขสี่ อ่าถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะเป็น สี่กับหกนะคะสี่บวกสองเป็นหก และอันนี้ก็แปดกับสี่มันชนที่สี่นะ อาจารย์ก็ให้ไปนะที่เลขสี่ แล้วก็ถ้าบอกว่าถ้าตัวสี่เนี่ยไม่มาถ้าสูตรนั้นมันหลุดสูตรนี้เข้าก็จะเป็นเลขแปดแล้วอาจารย์ก็ให้ชุดเดียวเลยคือแปดห้า ถ้าใครได้ชมคลิปนั้นนะคะที่อาจารย์พูดว่าแปดห้าชุดเดียวนะให้กันไว้แค่ชุดเดียว เออก็มาจริงๆนะคะท่านผู้ชมแปดห้านะตรงเป๊ะเลยแปดห้านะคะ ถ้ามันมาถ้ามันมาในสูตรนี้ที่เป็นเลขแปดอาจารย์บอกไปนะคะ ว่าให้เล่นชุดเดียวคือแปดห้า อ่าตอนนี้เรามาตามต่อแล้วกันเนาะว่ามันยังเข้าอยู่นะคะในระยะสองสองตัวนี้นะคะ เออ สูตรนั้น สูตรนั้นก็แนวทางของเลขคู่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคนละคิดไม่เหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยได้เป็นเลขคู่เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่า งวดมันจะเป็นสี่กับหกใช่ไหม ถ้าเราเติมบวกสองไปก็จะเป็นแปดมันอาจจะเข้าเดี๋ยวเราลองมาทำดูนะท่านผู้ชมว่ามันจะกลายเป็นคู่หรือเป็นเลขคี่นะเดี๋ยวเรามาเช็คของสูตรนี้ก่อน ใจเย็นนะคะเรากำลังหาหลักสิบนะ ต่อมานะงวดที่ สิบเอ็ดเลยเนาะ หน่วยบนออกเจ็ดห้าเจ็ดนะเอาเลขเจ็ดมาเลย หน่วยครั้งที่หนึ่งศูนย์ห้าแปดก็เอาเลขแปดมา หน่วยครั้งที่สามเก้าหกสี่เอาเลขสี่คูณกับสอง สี่สองเป็นแปดและหน่วยครั้งที่สี่ห้าแปดสี่นะห้าแปดสี่ก็เอาเลขสี่นะคะ แล้วก็บวกกับสี่คงที่ แปดกับแปดเป็นสิบหก หกกับสี่เป็นสิบหมดไปเลยนะคะตรงนี้เหลือเจ็ดกับสี่ตัวนี้เป็นสิบเอ็ดนะได้เลขหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะคะ อันนี้ได้แนวทางของเลขคี่นะคะงวดนี้ อ่า ดูไว้ก่อนนะเลขคี่ก็มี หนึ่งหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะคะลองดูว่าตัวไหนจะมาแรงมันอาจจะอยู่ในจำนวนนี้หรืออาจจะเคลื่อนคลายไปนะคะหนึ่งเลขคี่นะหนึ่งสาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้านะคะแค่นี้เองนะเลขคี่ อันนี้มัน อยู่ตรงสองตัวนี้ก็คือหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดนะคะหนึ่งกับเจ็ด เดี๋ยวอาจารย์จะตามให้นะสูตรนั้นนะที่มันได้สี่กับหกนะคะเดี๋ยวเราปรับสูตรดูนะคะเพราะมันยังเป็นแนวทางของเลขคู่อยู่นะคะมันยังไม่ได้เป็นเลขผสมนะมันก็คือเราบวกสองไปมันก็จะได้เดี๋ยวลองลองตามดูว่าว่ามันจะลงมาเป็นเลขคี่หรือว่ามันจะบวกไปแล้วตัวแรกมันจะได้เลขคู่ อ่ามันก็แสดงว่ามันขัดแย้งกันแต่ถ้าไม่ได้เลขคี่นี่มันก็จะอยู่ในแนวเลขห้าตัวนี้ต้องมีสักตัวหนึ่งนะที่เป็นหลักสิบนะคะ สองตัวนี้นะ ลองดูก่อนเนาะ เดี๋ยว อาจารย์มีเลขผสมนะคะแนวทางของหลักสิบระยะหกตัวนั้นเดินดีหลายงวดนะคะแล้วก็ระยะห้าตัว น่าจะประมาณเออ เดี๋ยวนะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่หลุดเลยเนาะเดี๋ยววางให้นะคะใครอยากชมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเนาะแล้วอย่าลืมนะคะฝากช่อง Me De Channel นะคะเป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ พยายามคิดสร้างสรรค์สูตรดีๆนะคะเด็ดๆมาฝากให้เนาะเพราะว่าไม่ทราบว่ามันจะมาในสูตรไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลดให้แคปหน้าจอนะคะระหว่างหนึ่งกับเจ็ดนะคะจะมาที่ตัวไหนนะคะ มันโยกมานี่มันจะติดมาทางนี้หรือมันจะกลับมาที่เก่าอันนี้ไม่ทราบได้เลยนะคะสองตัวนี้ก็คือเลขหนึ่งหรือว่าเลขเจ็ดอ่าหรืออาจจะหลุดไปมาเป็นสามห้าเก้าอ่าเดี๋ยวดูหลายๆสูตรก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นอ่าเดี๋ยวนี่แคปหน้าจออันนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้แนวทางนะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปหลักสิบล่างแบบสองตัวมาหนึ่งตัว อาจารย์ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ